สวัสดีครับผมชาวบ้านนานะโอ้ชายบ้านนานะ
สวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนาเหมือนเดิมนะครับนี่ครับชอยช่างเตี้ยกำลังที่จะเชื่อมแบบฝาท้ายนะครับ ก็ช่างบอกว่าประมาณ2 วันก็เสร็จใช่ไหมช่าง ช่าง2 วันเสร็จไหมนี่
เกือบเสร็จครับ
อ๋อช่างบอกว่า2 วันเกือบเสร็จครับ นี่
นี่แน่
ก็ กำลังทำฝาท้ายละ นี่ก็ติดตะแกรง ติดตะแกรงก็ไม่นานครับช่างบอกว่าไม่นานตะแกรงก็แค่แต้มแต้มเอา นี่ ช่างเตี้ยของเรา พอดีต้องเร่งทำคันนี้ให้เสร็จครับจะไปทำ YouTube ที่ไหน ชายบ้านนาต้องไปตามมานะครับทุกครั้งเลย แหม เดี๋ยวบอกว่าให้ทำคันนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวอยากจะทำตรงไหนเดี๋ยวจะพาไป ชายบ้านนาก็จะได้ถ่ายด้วย พี่หลงของเราก็ทำฝาท้าย ช่างบอกว่า2 วัน 2 วันนะพี่หลงนะ เนี่ยเชฟมาทำคันนี้นี่ ตัดแต่งเพลาเรียบร้อย เนี่ย ถอดเรียบร้อยแล้ว นี่ ถอดลงเรียบร้อยแล้ว L 2000 Aero Body ถอด พี่หลงของเราก็ ทับฝาท้ายติดตะแกรง ช่างว่าอีก2 วันก็เสร็จ พี่หลงจะได้ไปหาหม้อแบตมาใส่สตาร์ทเครื่อง แล้ว อีก2 วันนะ พอๆกันกับเจ้าซูโม่ เจ้าซูโม่ของเสียโต้ง นี่ ช่างกินข้าวยัง
ยังเลย
เอาไปกินข้าวกันครับ เอาไม่กิน ทำไม
เร่งทำงานก่อน
โอ้ทำงานก่อนนะช่างบอกว่าทำงานก่อน ช่างไม่หิวข้าว นี่ แต่ก็เหลืออีกหลายอย่างครับ ทำฝาท้าย นี่ครับ ซูโม่ของเสียโต้ง เขาเอามา ประกอบข้างล่างนะ แต่ชอช่างเตี้ยบอกว่าประกอบข้างล่างมันไม่ตรง มันต้องประกอบข้างบน คนละแบบคนละอย่าง ช่างทำงานคนละแบบคนละอย่างกัน อย่างช่างเกินเขาบอกว่า ประกอบข้างล่างนี่แหละแล้วก็ยกขึ้นไปใส่ชอช่างเตี้ยบอกว่าข้างบนง่ายกว่า ทำไมร้อนนี่ช่าง <laughs> ช่างร้อน ลงไปล้างหน้า ท้าย โอ้ ประสายไปเชื่อมนี่กำลังเชื่อมประกับอยู่ แล้วก็ ซอย ตั้งเหล็กขึ้นอีก2ท่อน แล้วก็ซอยตรงกลางอ๋อพอดีครับ เหล็ก เหลืออยู่เส้นหนึ่ง พอดีพอดีเหล็กพอดี ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อนะครับ ตุกตุก ยังอยู่ลักษณะเดิมๆก็ช่างเร่งทำคุณหลงก่อน คุณหลง ช่างต้องเร่งทำคุณหลงให้เสร็จ เพื่อจะได้ไปขนอ้อย หาเงินมาเป็นค่าแรงช่างนะ ถ้างั้นไม่มีค่าแรงนะ ไม่มีค่าแรงช่างนะช่างถ้าไม่ทำให้เสร็จไม่ได้ไปขนอ้อยไม่จ่ายค่าแรงนะ
โอ้
อ้าวแต่ทำตกใจทำไมก็คุยกันไว้เลยดิ โอ้ยตายแล้ว
ตายประโคนแล้ว
โอ้ยตายช่างเตี้ยบอกว่าไม่ทำเลยทำไงดีอ่ะเอาคอมเมนต์ไปในช่องชอช่างเตี้ยเลยเด้อ ว่าทำไมไม่ทำให้เขาให้เสร็จ คอมเมนต์ไปว่าชอช่างเตี้ยหน่อย ช่อง YouTube ครับ ช.ช่างเตี้ย เนี่ย สุดยอดแล้วการออกการเชื่อมของช.ช่างเตี้ยนี่ เนี่ย หน้าตาช.ช่างเตี้ยจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ย หน้าตาดีๆ หล่อๆ แต่ไม่เอาเมียนะ <laughs> เอ๊ะ อยากรู้เหตุผลอย่างเลย ทำไมถึงไม่เอาหนอ โอ้ เอา ครับผม ครับ ครับ โอ้ กินไอติม เอา กินไอติม อ้าว ติเช ติเช กินไอติมหรือเปล่า เชียร์ติม เชียร์ติม ยอโอ้ยกะโยโมตะกันโมบาน ช่างเลี้ยงไอติมอีก คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวตอนเสร็จตอนที่เราจะไปรองอ้อยนะ เราคอยดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะรับน้ำหนักได้หรือเปล่า สำหรับความยาวจากท้ายรถเมตร 50 เซนนะ คอยดูว่ามันจะหนักหรือมันจะขยับแบบไหนหรือเปล่า คอยดู